ฮ่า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  ชิโก้ชิโก้ มาครับมาครับรีบเข้ามาครับ ขอน้ำกินหน่อย มาครับมาครับรีบเข้ามาครับ มีใครบ้างนะ เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พัก มีใครดูอยู่บ้างอะ ดูยังไงเนี่ย สวัสดีครับ มาครับวันนี้มาไลฟ์ขายน้ำพริกกากหมูนะครับ เปิดรับออเดอร์นะครับน้ำพริกกากหมู มีถุงละ100กับถุงละ50บาทนะครับใครสนใจก็สั่งกันเข้ามานะครับวันนี้จะมาขายของนะครับ สวัสดีจ้ากดไลค์ให้แล้วนะ ครับคุณพี่โสภา <coughs> มาครับขายน้ำพริกกากหมูนะครับนี่ครับถุงละ100บาทนะครับ ใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับแล้วก็ทัก Facebook มาได้นะครับ Facebook นี้นะครับ น้ำพริกกากหมูนะครับ หาอะไรมาติดได้เนี่ย ใครสนใจก็ทัก Facebook มาได้นะครับ ขายน้ำพริกกากหมูนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ มีถุงละ50แล้วก็ถุงละ100ครับแล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ ใครสนใจก็แอดไลน์นะครับ URO 123 URO นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็นี่ ให้ดูชัดๆ นี่ครับ ถุงละ100บาทครับถุงนี้แล้วก็มีถุงละ50นะครับ เปิดรับออเดอร์นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ดูครับกากหมูชิ้นใหญ่ๆเลยครับชิ้นโตๆใครสนใจก็ ทัก Facebook มาได้นะครับ แล้วก็ทักมาสั่งมาสอบถามได้นะครับ ดูโฆษณาอยู่จ้าขอบคุณครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ถุงละ50กับถุงละ100บาทนะครับ มีถุงละ50กับถุงละ100นะครับ น้ำพริกกากหมู กินกับข้าวก็อร่อยนะครับ กินกับอะไรก็อร่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใครสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ URO 123 URO นะครับ ไม่มีแอดนำหน้านะครับ เขียน URO 123 URO มาเลยนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ของดีนะครับ กรอบนะครับ อร่อย รับประกัน เปิดเพลงอะไรได้บ้างเนี่ย มาครับ มาครับ เข้ากันมาครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เรียกคนดูนะครับ วันนี้จะขายน้ำพริกกากหมูนะครับ ถุงละ50กับถุงละ100บาทนะครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ Facebook นะครับ ถ้าสั่งก็ทักเฟซนี้มานะครับ แล้วก็แอดไลน์นะครับ URO 123 URO นะครับ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้จะเข้ามาสัก20นาที มาขายน้ำพริกกากหมูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน พูดคุยกันได้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาสั่งได้นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ รับประกันความอร่อย มีถุงละ50กับถุงละ100นะครับ ถุงละ50นะครับ100กรัมนะครับ แล้วก็ถุงละ100 200กรัมครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ร้อนมากครับที่นี่ เก่งมากครับ ขอบคุณครับ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ น้ำพริกกากหมูครับ นี่ครับ ถุงละ100ถุงละ100บาทนะครับ แล้วก็ ถุงละ50บาทครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ รับประกันความอร่อยครับ เผ็ดมาก เผ็ดน้อย เผ็ดปานกลางสั่งได้นะครับ ถ้าไม่กินเผ็ดก็แบบสั่งเผ็ดน้อยหรือว่าเผ็ดปานกลางก็ได้นะครับ ของเราทำกับเตาถ่านนะครับ แบบหอมหอมเตาถ่านหอมควันเตาถ่านครับ นี่ครับ ถุงละ100 บาท ดูครับ ดูขนาดนะครับ ดูกากหมูข้างใน สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ใครที่แอดไลน์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบหลังไลฟ์เสร็จนะครับ เปิดรับออเดอร์นะครับ ทักกันเข้ามาได้ครับ สั่งถุงละ100จำนวน4ถุงนะคะ ครับ แอดไลน์มานะครับ URO 123 URO นะครับไลน์นะครับ ไม่มีแอดนำหน้าครับ แบบเขียนเลยครับ URO 123 URO นะครับ แล้วก็ทักมาสั่งได้นะครับ หรือไม่ก็นี่ครับ ชื่อเฟซนะครับ ทักเฟซมาได้นะครับ หลังไลฟ์เสร็จนะครับ ทักกันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบหลังไลฟ์เสร็จนะครับ นี่ครับ แคปไว้เลยครับ สั่งกันเข้ามาใน Facebook หรือว่าใน LINE ก็ได้นะครับ หรือไม่นี่ครับ จะมีเบอร์โทรอยู่หน้านี้นะครับ แคปไว้ครับ มองเห็นไหม น่าจะไม่เห็น กล้องมันไม่โฟกัส นี่นะครับ ถุงละ100 บาทนะครับ กรอบนะครับ อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้เป็นเดือน หรือไม่ก็ใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้ครับ แล้วก็เอามาเวฟอะไรอย่างนี้ครับ แบบกินกับข้าว สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนทักมาแล้วนะครับ ในไลน์นะครับ เดี๋ยวจะไปตอบนะครับ หลังไลฟ์เสร็จนะครับ ใครที่สั่งก็แอดไลน์มานะครับ URO 123 URO ครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ไว้นะครับ แปลภาษายังไง แปลเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ไปให้นะครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับไลน์นะครับ สั่งเข้ามาไลน์นี้นะครับ ที่พิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้ มาแล้วน้องยูโรครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ ถุงละ100 บาทนะครับ กินกับข้าวนะครับ หรือว่ากินเปล่าก็ได้นั่งดูทีวีนั่งกินนะครับ อร่อยครับ กรอบนะครับ ของเราใช้ทำกับเตาถ่านนะครับ หอมควันเตาถ่านนะครับ มีถุงละ50กับถุงละ100ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างครับ คนที่เข้ามาดูครับ ทักทายกันได้นะครับ ไม่สั่งก็ทักทายกันได้นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย คงไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวต่ำลง โอเค อยู่ที่ไหนกันบ้างครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ จะทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหม ใครสนใจสั่งกันเข้ามาได้นะครับ น้ำพริกกากหมูนะครับ กรอบอร่อยครับ ทานกับข้าวแบบฟินๆ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่บ้านที่ใต้นะครับ หนีโควิดจากกรุงเทพ เพราะเยอะมาก เสียงอะไร สวัสดี6คน ตอนนี้ดูอยู่6คน สวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ คนที่สั่งมานะครับ คุณใคร คุณใครที่ชื่อแพรวอะครับ คุณพี่นะครับ เดี๋ยวจะทัก จะตอบกลับ อยากอุดหนุนแต่ เดี๋ยวอ่านในนี้ก่อน อยากอุดหนุน แต่ช่วงนี้งดทานหมูเพราะเห็นการฆ่าหมูแล้วทานไม่ลงครับ ไม่เป็นไรครับ สั่งได้ตลอดเลยนะครับ อ๋อ ไปใต้ใช่ครับ อยู่กรุงเทพก็สั่งได้ครับ เพราะว่าจะทำจากใต้แล้วก็ส่งไปกรุงเทพนะครับ เวลาไปอยู่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนก็ยังไม่เปิดครับ เพราะว่าโควิด ก็เลยติดอยู่ที่ใต้ แล้วก็ไลฟ์ขาย เข้ามาดันให้น้องมียอดไลค์สูงๆจ้าขอบคุณครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่เข้ามาใหม่ วันนี้ขายน้ำพริกกากหมูเข้ามาครับรีบเข้ากันมาดู <coughs> ฝนเพิ่งตกครับที่ใต้ วันนี้ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้7คนแล้ว มีอย่างอื่นนำเสนอไหม มีน้ำพริกกากหมูครับแต่เดี๋ยวว่าจะทำแบบเป็นพริกด้วยครับพริกทอด แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับทำแต่น้ำพริกกากหมูนะครับ เดี๋ยวเวลาทำพริกทอดเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะครับ จะมีพริกทอดแล้วก็หรือไม่ก็กาก แบบ อะไรเขาเรียกไก่ครับหนังไก่ทอดอะไร สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน ทำ กินน้ำก่อนคอแห้ง เข้าเลยสนใจพริกทอด ครับเดี๋ยวเวลาทำเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำตอนไหนนะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ขายนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ ไปติดตามหน้าเพจก็ได้ครับ เพจใน Facebook นะครับชื่อว่า ยูโร แชลแนล นะครับ เข้าไปติดตามได้ครับชื่อเหมือน YouTube เลยนะครับใน Facebook นะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตแล้วก็โพสต์นะครับ ว่าขายอะไรบ้าง แล้วก็เฟซนี้นะครับ ใครที่สนใจสั่งก็สั่งทาง Facebook หรือไม่ก็ LINE ได้นะครับที่พิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ LINE นะครับ ที่พิมพ์ไว้นะครับ นี่นะครับชื่อ LINE URO 123 URO นะครับ แอดกันเข้ามาครับใครที่สนใจสั่งนะครับเดี๋ยวจะไปตอบกลับนะครับ วันนี้เข้ามาทักทายเข้ามาไลฟ์ สักประมาณ20นาทีนะครับ มีถุงน้ำพริกกากหมูนะครับมีถุงละ50บาท100กรัมนะครับแล้วก็ถุงละ100 200กรัมนะครับใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้ เลยนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศเลยครับ ตอนนี้10คนนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ไปครับแชร์ไปครับ อย่าพลาดของอร่อยนะครับน้ำพริกกากหมู มีถุงละ100ถุงละ50นะครับ ของเราจะทำของสดๆใหม่ๆนะครับแบบทำวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับ เพราะมันจะได้กรอบครับ ตอนนี้มีอยู่7คนทักทายได้นะครับมีใครดูอยู่บ้าง สวัสดีครับมีใครอยู่บ้างกดทักทายกดพูดคุยกันหน่อยครับ7คน เข้ามาดูแล้วอย่าลืมสั่งน้ำพริกกากหมูกันนะครับ เอาไปทานเล่นก็ได้ครับเวลาดูทีวีดูหนังอะไรอย่างนี้ครับ ตอนนี้8คนนะครับแมงอะไร สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาครับรีบเข้ามา ก่อนจะลงไลฟ์นะครับรีบเข้ามานะครับ <coughs> เดี๋ยวเข้ามาไม่ทัน ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับแล้วก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ น้ำพริกกากหมูนะครับกรอบอร่อยครับ ถุงละ50บาทถุงละ100บาทนะครับ สั่งกันเข้ามาได้เลย ชื่อเฟซก็อยู่ ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ชื่อเฟซนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชื่อเฟซชื่อไลน์นะครับชื่อเฟซอยู่ตรงนี้นะครับชื่อเฟซแคปไว้เลยนะครับ ชื่อไลน์จะอยู่ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ชื่อเฟซจะอยู่ตรงนี้ครับสั่งกันเข้ามาได้นะครับสั่งกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจะเข้าไปตอบ คนที่เข้ามาสั่งนะครับ สวัสดี 8 คนครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปดูในเพจได้นะครับ เพจชื่อว่า ยูโร แชลแนล นะครับ ชื่อเหมือน YouTube เลยครับ เวลาโพสต์ขายน้ำพริกกากหมูก็โพสต์ในเพจนะครับ แล้วก็ จะมีอะไรขายใหม่ๆก็ในเพจนั้นเลยนะครับ เป็นเพจของยูโรเองนะครับ เข้าไปติดตามเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์สักประมาณ 20 นาทีนะครับ ใครสนใจก็สั่งกันมานะครับ รีบสั่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มาขายน้ำพริกกากหมูนะครับ มีถุงละ 50 กับถุงละ 100 บาทครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ ทาง Facebook นะครับ นี่ครับ แอดมานะครับ ทักมาได้นะครับ แล้วก็ LINE นะครับ จะมีอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ URO 123 URO นะครับ ใครสนใจก็ทักมาสั่งกันได้นะครับ เดี๋ยวจะตอบกลับหลังไลฟ์เสร็จนะครับ แล้วก็ในเพจนะครับ เข้าไปดูแบบโพสต์ขายอะไรอย่างนี้นะครับ ในเพจ ยูโร แชลแนล นะครับ ชื่อเหมือน YouTube นะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ต่างประเทศเราก็ส่งนะครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศอยากกินนะครับ เราก็ส่งนะครับ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ หรือไม่ก็ทัก Facebook มานะครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศเราก็ส่งนะครับ คุยครับ ใครที่สนใจสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ 21 แล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะลงไลฟ์นะครับ มาดูยอดคนสั่งว่าจะมีใครสั่งบ้าง เดี๋ยวจะตอบกลับไปนะครับ คนที่สั่งนะครับ หลังไลฟ์เสร็จ มีถุงละ 100 บาทนะครับ แล้วก็ถุงละ 50 นะครับ เปิดรับออเดอร์อยู่นะครับ ของเราอร่อยกรอบครับ นี่ เน็ตเริ่มกระตุกอะ ดูครับ กากหมูชิ้นโตๆเลยครับ เข้ามาแล้วช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ ใครไม่สั่งพูดคุยกันก็ได้นะครับ ชื่อไลน์จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับไลน์นะครับ แล้วก็นี่ครับ Facebook นะครับ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์นะครับ แล้วก็จะไปตอบไลน์คนที่ทักมานะครับ ที่ทักมาสั่งนะครับ 10 นะครับ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ถุงละ 50กับถุงละ 100 ครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ต่างประเทศเราก็มีส่งนะครับ ต่างประเทศ ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ 9 นี่ครับ แอดเฟซนะครับ นี่ถุงละ 100 นะครับ มีถุงละ 100 กับถุงละ 50 บาทนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ถุงละ 50 นะครับ 8 6 5 4 3 2 1 ยังไม่ปิด ใครสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับ คนที่ทักมาเมื่อกี้นะครับ ที่ทักมาสั่งนะครับ แอดไลน์นะครับ ใครที่สนใจแอดไลน์มาครับ URO 123 URO นะครับ ไม่มีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ชื่อนี้เลยครับ ยูโรกิตพลนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เว้นวรรคนะครับ ตรงนี้เว้นวรรค แล้วก็เพจที่โพสต์ขายนะครับ ก็มีชื่อเพจว่า ยูโร แชลแนล นะครับ ชื่อตาม YouTube เลยนะครับ ก็ใครสนใจทักมาได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็ไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ออกไปไหนต้องใส่แมส ต้องล้างมือนะครับ โควิดเยอะ ต้อง save ตัวเองครับ ต้อง save ตัวเองกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ คนที่เข้ามาสั่งนะครับ เมื่อกี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครที่ดูไม่ทันนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวมันจะดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ น้ำพริกกากหมูนะครับ นี่ บ๊ายบายครับ ปิดกล้องปุ๊บ